โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับอาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นไวมากๆนะครับก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์ถึงแปดสิบไลค์ด้วยนะครับผมไปชมกันเลยครับผมโอเคครับที่เราทิ้งท้ายไว้เมื่ออคลิปที่แล้วเนี่ยคือผมเนี่ยมีผลไฟไว้ในครอบครองนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งนะครับที่เป็นน้องในช่องเนี่ยมาเล่นด้วยนะครับแล้วน้องเขาเนี่ยก็ให้ผลแสงผมมานั่นเองนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ในการเดินทางได้ด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้แบบ combo ได้นะครับผมแต่ว่า ผลแสงความจริงแล้วเนี่ยน้องเขาตั้งใจว่าจะให้มาแก้ขัดก่อนนะครับเพื่อรอผลพระขายนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวเพราะว่าเวลาเราเฝ้าร้านค้าเนี่ยมันก็มักจะไม่ค่อยมีผลพระมาขายนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ไปเริ่มฟาร์มเรื่อยๆเลยนะครับโดยการที่เราเนี่ยต้องปั๊มเวลผลแสงด้วยนะครับก็เลยจะเน้นไปการฟาร์มเป็นหลักนะครับ ฟาร์มจนเวลขึ้นแบบเยอะมากนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็มีเพื่อนมาช่วยนั่นเองนะครับผมโดยที่ภารกิจของเราในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะปลุกตื่นผลแสงสอง skill นะครับผมนั่นก็คือ skill บินกับ skill แสง skill skill Z skill ที่หนึ่งนั่นเองนะครับโดยสมาชิกที่ไปร่วมลงกับเราเนี่ยน่าจะมีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า คนได้มั้งถ้าจะไม่ผิดเราก็เดินไปยังสถานที่แลบนั่นเองนะครับเพื่อทำการลง dungeon นะครับเพื่อทำการผลตื่นนั่นเองนะครับโอเคแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่ทำผลตื่นเนี่ยผมลืมเล่าจุดนี้ไปทุกคนก็คือเราเนี่ยได้ทำการทำเผ่านั่นเองนะครับปลุกเผ่า วี หนึ่ง หรือไม่ก็ วี สอง นี่แหละผมจำไม่ได้แล้วน้องมันพาทำนะครับก็คือ เราเนี่ยต้องไปหาดอกไม้ทั้งหมดสามสีนะครับถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะครับพอเราไปหาดอกไม้เนี่ยเราก็ต้องไปตี เอ็น พี ซี ก่อนไปตี เอ็น พี ซี ไปตามสวนนะครับแต่ว่าช่วงเวลาที่ผมเสียไปเนี่ยเราจะเสียไปกับการตี เอ็น พี ซี นะเพราะว่ามันไม่ค่อย drop ดอกไม้ให้เลยนะครับ
ยังไม่มีเลยว่ะ สิ้นหวังจัดใจเชี่ย เชี่ยไม่มีเลยว่ะป๊อป ดูดิ
อืม มันห้ามช่วยตีหรือเปล่า
เออ ไม่รู้ว่ะ
อ๋อว่าเฮีย เฮ้ยไม่มีเลย น่าจะมีขายเนาะ
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยได้แล้ว
อย่า
โอ้ เหี้ยเอ้ย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาดอกไม้ไปแลกนะครับแล้วก็ได้หมวกสีแดงมานะครับคือมันมันคือเผ่ามนุษย์นั่นเองนะครับทุกคนที่น้องเขาบอกมาเนาะกลับมาเข้าเรื่องปลุกตื่นผลแสงกันต่อนะครับ โอเคเมื่อมาถึงสถานที่ก่อนลงดันแล้วเนี่ยทุกคนก็บอกผมว่าเออผมห้ามตายนะเพราะว่าผมอะคือคนเดียวที่มีผลแสงถ้าผมตายการลงดันครั้งนี้มันก็สูญเปล่าเลยนะครับผมต้องรักษาตัวเองรักชีพตัวเองนะครับผมก็โอเคเข้าใจแหละหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เริ่มลงดันนะครับผมซึ่งในด่านแรกๆเนี่ยมันค่อนข้างง่ายเลยนะทุกคนเพราะว่ามันมีแต่พวก กิ๊กก๊อกอะพวกกิ๊กกี้อะทุกคนพวกกิ๊กกี้อะ
ลงน้ำผลไฟกันเหรอ
อันนี้ผลแสงเด้
เอาลงแสงกันเหรออ๋อไอโชคใช้แสงนี่หว่า
ผลแสงใช่ไฟพีระมิดนะ
ไม่ไม่มีใครสนใจลงไฟเลยเหรอ <chuckles>
เอาจะไปไหมล่ะเดี๋ยวพาไป
ไม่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 ยังยังเล่นวาโลอยู่
มาโชคไปนะ
เอาไปเกาะอื่นแล้วเหรอ
เอาไปเกาะอื่นแล้วโชค ลื่นไหมเลยโทรศัพท์นะลื่นไหมโอเค โอ้โหตีเดียวมันแตกนะ
มันตีเป็นวงกว้างมากๆอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ฮะ อืม
ไม่รู้กูฆ่าไปกี่ตัวบ้างเนี่ยไม่ได้ฆ่าสักตัวแน่เลย
หือ ไปแล้วดิ
เปิดฮาคิไม่ได้ใช้จำไม่นี่ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้
มันใช้ฮาคิฮาคิสังเกตใช้ไม่ได้นะโชค
โอเค
เนี่ยที่นี่มันใช้ไม่ได้เขาจำกัดแล้ว
ไม่กูกูรู้แล้วว่ามันมันไม่ใช่ที่ของกูตอนเนี้ยที่เนี้ย
อยู่นี่เสร็จอยู่นี่ยี่สิบหกโล
เหี้ยเอ๊ยเออ
<chuckles>
มันมันมันบั๊กบ่อยอยู่นะไอ้งานอะ
มัน ไม่ได้บ้า
มึงติดอยู่ในเอ้าเราเหลือสี่ What the hell is that ป๊อปไอ้เหี้ย
อ๋อบอสแสงใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่ผลบอสพระใช่ไหมเนี่ย อ๋อเออเออหลงหลงหลงโทษโทษโทษ แต่ว่าถ้าด่านสุดท้ายหลบได้ก็หลบหน่อยนะบอสมันตีแรง เออ บอสแสงเล่นยากอยู่ ง่ายสุดก็น้ำแข็งกับไฟ ถ้าอยากยากก็อะไรนะผลสั่นสะเทือน โมจิโอโมจินี้ร้องเลยว่ะอันนี้
โอจินานอ่ะไม่ใช่
โมจิร้องไอ้เหี้ยบอกเลย
ต้องสู้ไม่ไหวถอยเลยนะเดี๋ยวตาย
พยายามจะหาช่องจังหวะฆ่า
มึงบินเลยมึงบินหนีไปเลยบิน
พวกนี้ ครับแล้วว่ามันมีทั้งหมดประมาณห้าเกาะมั้งแล้วต้องสู้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็สู้กันไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงด่านบอสเนี่ยผมก็ มองว่าเออการที่เรามายืนเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะแต่ว่าเราอะยังบางอยู่ไงทุกคนผมก็เลยพยายาม skill poke ช่วยเพื่อนไปนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เข้ามาในที่อืมอะไรสักอย่างที่มีคนมีไฟยืนอยู่นะครับแล้วก็ทำการ ใช้เงินม่วงเนี่ยแลก skill มาเลยนะครับผมอ่าตอนแรกผมก็งงว่าเออ skill อะไรวะทีนี้เขาได้มาเนี่ย เราก็ลองดูกันว่าเออมันคือ skill อะไรนะครับผมที่เรารู้ก็คือมันคือ skill Z นั่นเองนะครับทุกคนที่เราอัพมานะครับ
แป๊บ เมื่อกี้ไม่ได้มอง
บ้านเรา
เออเปลี่ยนละเปลี่ยนละ
เอนั่นแหละเนี่ยคือทำสำเร็จแล้ว
โอ้กูไม่ทำอะไรเลย ไอ้มันควรจะเป็นกูไปเล่นเองหรือเปล่า
ไม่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 ควรเป็นมึงเล่นเองเล่นเองไม่ผ่าน
ใช่ไหมเพราะมันคือการเริ่มต้นใช่ป่ะ
เองยากเล่นเองยาก
แบบมึง ยากสัสๆเลยอ่ะ
มันต้องช่วยกันลงหลายๆคน
เกมที่นี่ไอแมปไอดันเนี่ยมันทำมาเพื่อคอมมู
ในที่นี้ในที่นี้กูหมายกูหมายถึงว่าแบบว่ากูควรมีส่วนร่วมบ้าง ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่ต้อง
เล่นคือจากเดิมแล้วก็หลังจากที่เราปลุกตื่นแล้วเนี่ย skill มันก็ทำงานเหมือนเดิมแหละแต่ว่าเอฟเฟกต์มันจะดีขึ้นนะครับมันจะเท่ขึ้นเนาะนี้เนี่ยเราก็ตัดสินใจลง dungeon อีกรอบนึงครับเพื่อทำ skill บินนั่นเองเพราะว่าผลแสงเนี่ยปกติแล้วมันจะบินได้อย่างเดียวนะครับมันจะเลี้ยวไม่ได้ถ้ายังไม่ปลุกตื่นเนาะแต่พอเราปลุกตื่นเนี่ยมันจะสามารถเลี้ยวได้ไปทุกคนผมใช้เวลาทำประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราเราต้องลงดันทั้งหมดเนี่ยสองรอบเพราะว่าผลมันเองเงินม่วงไม่พอนะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลงไปรอบสองเนี่ยผมก็พยายามช่วยเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับ
ลงดันโมจิได้ถ้ามีคนอยากทำ
อ๋อโมจิเลเลมีโมจิยังวะ แต่ว่าทำตามแล้วใช่ไหม เราไม่เห็น
โอ้ย
ขอโทษนะขออภัยขออภัยเมื่อกี้ขออภัย นั่นจ้ะ
นั่งอยู่ไอ้สัตว์อย่างหีเลย
แย่งกันฟาร์ม <laughs> ไปไปก่อนสองกันเถอะ ไอ้นี่ก็หาแต่ผลดีๆยังไม่ทันได้ฟาร์มเลเวลหนึ่งอยากได้ผลดีๆได้เนี่ย เอาเว็บสามสี่ร้อยแล้วมึงเล่นโหดจังวะ เล่นสามปีเว็บสามร้อยเลยนะ ปีละร้อยเหี้ยสภาพ
เออ ช่วงมาแล้วเนาะ ไปไกลไปเสือกูไหม
ไปไปไปบูมาด้วยปะเนี่ยไม่ได้มานะ
แบมบูไม่ได้มาเพื่อนสี่คนพอดี ดันเริ่มแล้วนะ อ๋อเหี้ยกูก็ว่าทำไมตัวกูไม่ตีแม่งกด skill พระ
ไม่ตีเหี้ยอะไรเลย
โอ้สกายหกสิบหก
ไป กอสองกอสาม แป๊บเดียวเองก็มีจ้า
ปอโทรต่อตอนไหนก็ได้
เอ้ยมิดต่อ
ป๊อปอยู่ไหม
อยู่เพื่อน
เออมึงเรียนอยู่ที่ไหนนะมึงยังไม่รู้เลย
ราชภัฏ
ราชภัฏ
อุ้ยเอาโหเม็ดเดียวเลย ผู้หญิงอะไรของกูวะ
เงินม่วงกูไม่เห็นได้เลยวะมันจะได้ตอนไหนตอนขึ้นไปข้างบนนั้นเหรอ
ตอนจบตอนจบโชคตอนจบจบดัน
อะไรเนี่ย
ระวังตายนะโชคนะ
ไม่ตายหรอก
อืม ตายตายแล้ว มันตายยังเนี่ยเออมันตายแล้ว เดี๋ยวรอเออ คุยกับมันซะ มึงอย่ามายุ่งกับกูนะไอ้เหี้ยกูทุบหัวเละนะไอ้สัส
Yes ในที่สุด พอหลังจากนั้นนะครับแล้วก็ได้ผลแสงแบบปลุกตื่นแล้วนะครับแล้วก็เอามาลองบินดูนะครับทุกคนซึ่งมันแบบว่าโคตรเท่เลย นะครับ เท่แบบเท่เลยอะทุกคน หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับผมก็ไปฟาร์มต่อจนนูนะเวลขึ้น หนึ่งพัน เลยนะครับแล้วก็ รอที่จะซื้อผลพระนั่นเอง นะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับก็อาจจะจบไวหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วจริงๆผมก็อัดเท่าที่อัดได้นะครับเพราะว่า อ่าแป๊บเดียวผมก็ได้ทำการทำเผ่าแล้วก็ปลุกปลุกปลุกผลแล้วนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับ